อม่วง สามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี พวกเขาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในช่วงแล้งนี้นะครับ ออกไปจับแมงจีนูนในช่วงเวลากลางคืน ส่งขายให้กับลูกค้าที่ชื่นชอบรับประทานอาหารอีสานสร้างรายได้กันในช่วงนี้ครับ นายพลดอกคำเล่าให้ฟังว่าในช่วงฤดูแล้งแบบนี้ตั้งแต่กุมภาพันธ์เรื่อยไปจนถึงเมษายนของทุกปี ตนเองและเพื่อนบ้านก็จะออกหาจับแมงจีนูนเหล่านี้ส่งขายสร้างรายได้จุนเจือครอบครัวครับโดยการใช้วิธีนำไฟไปส่องจับแมงจีนูนตามกิ่งไม้ในพื้นที่ป่าชุมชนใกล้บ้าน แต่ละคืนก็สามารถจับแมงจีนูนได้ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน ตัว จากนั้นในช่วงเช้าก็จะนำแมงจีนูนเหล่านี้มารวมกันกับเพื่อนบ้านนะครับ ใส่รถกระบะนำออกไปขายให้กับแม่ค้าที่อยู่ตลาดที่ป่าบ้านเทพานะครับ แล้วก็ขายให้กับพ่อค้าคนกลางด้วย ก็จะมารอรับซื้อไปขายต่อในต่างจังหวัดครับเขาขายกันราคากิโลกรัมละ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทนะครับ แต่ละวันก็จะมีรายได้จากการขายแมงจีนูนเหล่านี้ไม่ต่ำกว่า สองพัน บาทเลยทีเดียว ชาวอีสานส่วนใหญ่เนี่ยชอบมากเลยนะครับ นำมาปรุงเป็นอาหารได้หลากหลาย
ค่ะ
ไม่ว่าจะนำไปคั่วทอดกรอบ ลาบก้อย ใส่มะม่วงเปรี้ยวก็ได้นะครับ ที่นิยมมากที่สุดเนี่ยก็คือใส่แกงนั่นเอง แกงใส่หน่อไม้นะครับ โอ้โห เป็นไง
ค่ะ
พูดมาแซ่บๆทั้งนั้นเลยนะ
คุณพลวัตเคยทานไหมคะ
ยังไม่เคยเลย
ค่ะต้องลองนะคะ
อยากรู้เหมือนกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะหนึบหนึบนิดหนึ่ง
เคยแล้วเหรอครับ
<laughs> น่าจะเคยรับประทานนะคะ
โอ้โห
ต้องลองดูนะคะ
อืม ครับผม
เห็นว่าเดี๋ยวจะพาไปดูหนึ่งอาชีพนะคะ ที่หลายคนเวลานึกก็จะรู้สึกว่าต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นที่จะทำ
แต่นี้เป็นผู้หญิงที่พิษณุโลกนะครับ
ค่ะ
สำหรับสัปเหร่อหญิงเดียวนะครับที่